พาได้ประกาศเลยละ อ่ะ เบิ่งยอด ครับขอขอขอบพระคุณเนาะ
ผ้าป่านะครับผ้าป่าวัดป่าวิเวกวังเวงธรรมนะครับ
ตามกำลังให้เฮา นะครับซึ่งบรรดาพ่อแม่พี่น้องเฮาทั้งหลายก็กำลัง
สมทบทุนสร้างศาลานะครับ อยู่ที่
นะครับ
วัดป่า วิเวกวังเวงธรรมนะครับ
เอา มา ไปครับ
ตอนนี้ญาติโยมกำลังนับจตุปัจจัยนะครับ
มนตรี เอาคนมนตรี อ่า พ่อละวงหลายเบิดแต่เมื่อคืน เออนั่นแหละคนมนตรีจันทภูล
อืม
อ่ายี่สิบบาท
อ่า
โอ้แม่สวน เออแม่สวน เจ้าวัด